รัฐมนตรีกระทรวงเทรดนะฮะของมาเลเซียเนี่ยออกมาเน้นย้ำถึงนโยบายใหม่ของปีนี้นะครับว่าต้องการที่จะดึงดูดนักลงทุนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งการลงทุนทางด้าน Semiconductor เข้าประเทศแบบสุดๆไปเลยนะครับเขาประกาศเน้นชัดเลยนะว่าเขาอยากจะดึงดูด Semiconductor เข้าประเทศนะฮะโดยที่นโยบายของเขามีอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าท่ามกลางความขัดแย้งกันนะ geopolitics ตอนนี้เกิดสงครามต่างๆนานามากมาย มาเลเซียดูเป็นประเทศที่เหมาะสมที่สุดนะฮะเหมาะสมที่สุดประเทศหนึ่งแล้วกันนะในการที่นักลงทุนเนี่ยจะมาลงทุน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดูปราศจากเรื่องของขั้วนะไม่ได้อยู่ขั้วไหนขั้วใดขั้วหนึ่งนะฮะแล้วก็ประเทศค่อนข้างสงบนะฮะแล้วก็เรื่องของ location นะฮะก็ดีสุดๆไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมตัวจะใช้จุดนี้ในการดึงเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยเข้าสู่ประเทศนะฮะพูดแล้วก็สะท้อนถึงประเทศเราเองนะว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้เห็นนโยบายแบบนี้ออกมาจากรัฐบาลนะอยากเห็นนะว่าจะดึงดูดนักลงทุนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไอ้ Semiconductor เนี่ยมันเป็นธุรกิจแห่งอนาคตเนาะเรายังอยู่กับใน old generation อยู่ old industry อยู่นะฮะแล้วเราจะไปสร้าง GDP แข่งกับคนอื่นได้ยังไงนะก็ต้องดูกันต่อไปครับนี่ความเห็นส่วนตัว